สวัสดีชาว Starward ทุกท่านด้วยนะครับ กับผมลีออนคนเดิมอีกเช่นเคย คลิปนี้จะมารีวิวตัวละครนินจาสาวสุดเท่บั้นท้ายงามกันดีกว่า ซึ่งเธอคนนี้ก็คือ Shadow ครับ Shadow เป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ผมเล่นจนดาวเขียวแล้วนะครับ หรือก็คือตัวเนี้ยเป็นตัวละครที่เป็น main ผมเลยนั่นเอง ไหนๆก็มีคนขอให้รีวิวตัว main ตัวเองแล้วนะฮะ ก็เลยทำคลิปรีวิวตัวนี้เลยแล้วกัน โอเค Shadow นะครับ เป็นตัวละครคอ3ระยะใกล้ สายฟัน ฟันแบบฟันจ๋าเลย มี Passive Skill ชื่อ Walk in the Shadow ที่ขยับหรือ Movement ของตัวละครตัวนี้จะพิเศษกว่าชาวบ้าน หรือก็คือประหลาดกว่าชาวบ้านนั่นแหละ มันพิเศษหรือประหลาดกว่าชาวบ้านยังไง เวลาที่เรากด dash หรือพุ่งตอนอยู่บนอากาศ Shadow ที่พุ่งอยู่บนอากาศจะค่อยๆตกลงมา หรือก็คือตัวละครตัวนี้ไม่สามารถรักษาระดับความสูงในขณะที่ dash อยู่บนอากาศเหมือนกับตัวละครอื่นๆในเกมได้นั่นเอง และถ้าหากเรา dash ติดพื้นและเลิก dash ในขณะนั้น Shadow จะทำการเบรกตัวเองให้เสร็จก่อน แล้วค่อยเติม boost ซึ่งวิธีเติม boost มันต่างจากตัวละครโดยทั่วไปโดยสิ้นเชิง เพราะถ้าเป็นตัวละครปกติ ต่อให้เรา dash อยู่บนพื้น ตอนเราเลิก dash มันก็แค่เอาขาติดพื้นแล้วเติม boost จบ แต่ตัวละครประเภทนี้เติม boost แบบทั่วไปไม่ได้ มันต้องเบรกให้เสร็จก่อนถึงจะค่อยเติม boost ตัวละครที่มีการเติม boost แบบนี้มีการขยับแบบนี้ ในเกม Extreme vs จะเรียกตัวละครประเภทนี้ว่า Ground Type แปลเป็นไทยก็คือหุ่นติดพื้น ตัวละครประเภท Ground Type จะเป็นตัวละครที่จะไม่ค่อยอยู่บนฟ้านาน เพราะตัวละครประเภทนี้โดยส่วนใหญ่จะลอยไม่ได้สูงกว่าชาวบ้าน เพราะงั้นการเติม boost การขยับของตัวละครประเภทนี้จะแปลกกว่าตัวละครอื่นๆ อย่าง Shadow ก็จะกดลอยเหมือนตัวละครทั่วไปไม่ได้ ตัวอื่นกดลอยก็ลอยบนฟ้าง่ายๆเลย แต่ Shadow ไม่ใช่แบบนั้น ถ้าเรากดปุ่มให้ลอยค้าง Shadow จะทำได้แค่กระโดดขึ้นไปบนฟ้าแค่นี้ ถ้าจะให้ตัวละครมันอยู่สูงกว่านี้ คุณต้องกดปุ่มลอย ให้กระโดดแล้วปล่อย แล้วค่อยกดอีกที ซ้ำๆซ้ำๆแบบนั้นนะครับ ก็เพราะเหตุผลเหล่านี้นี่แหละ มันเลยเป็นตัวละครที่แทบจะติดอยู่กับพื้น ไม่ค่อยอยู่บนอากาศกัน หลังจากที่ฟังไป คนที่เคยเล่นหุ่นภาค G ใน Extreme vs น่าจะไม่มีปัญหากัน เหมือนกันแทบทุกอย่าง แต่มือใหม่และคนที่ไม่เคยเล่นกันดั้มทุกคนที่ฟังก็อาจจะรู้สึกว่าตัวมันดูบังคับลำบากจังเลย ใช่ครับ ไม่แปลกเลย เพราะมันเป็นตัวประเภท Ground Type นะ ซึ่งสำหรับ Shadow ตั้งแต่ที่ผมเล่นมาสำหรับการเติม boost ผมพบอยู่ 3 วิธี วิธีแรกถ้าคุณ dash อยู่บนพื้น แล้วคุณต้องการเติม boost ให้กด step ก่อนที่ตัวละครจะทำการเบรก ซึ่งตอนเบรกอยู่มัน step ไม่ได้นะครับ เพราะงั้นจะเติมก็รีบกดก่อนตัวละครมันจะเบรกแล้วกัน วิธีนี้นอกจากจะเติม boost ไวกว่าปกตินิดหน่อย ยังเป็นการ step ตัด tracking ก่อนจะเติม boost ด้วยนั่นเอง วิธีที่ 2 ให้เราเลิกกด boost ก่อนจะถึงพื้น ตัวละครก็จะเลิกวิ่งแล้วเอาขาแตะพื้นดีๆแล้วนั่นเอง วิธีที่ 3 คือกดดันหลัง Sub Melee ของ Shadow Shadow จะทำการพุ่งลงพื้นอย่างรวดเร็ว แต่วิธีนี้เป็นการใช้ skill ของเธอ ถ้าจะใช้ต้องดูด้วยว่าของเหลือหรือเปล่า จริงๆ มันมีอีกหลายวิธีที่ใช้เติม boost ได้เหมือนกัน แต่ผมเอามาแนะนำแค่ 3 วิธีง่ายๆพอ ไม่งั้นเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป เดี๋ยวไม่ได้พูดถึง skill อีกหนึ่งเทคนิคคือในขณะที่ Shadow กำลังเบรกอยู่ เราสามารถกดกันได้นะครับ มาดูที่ skill กันบ้างดีกว่า Main Shooting Shadow จะทำการปา dagger หรือกริชออกไป 3 อัน จะมี 2 อันไปดักซ้ายและขวา และมีอีกอันพุ่งออกไปด้านหน้า
動かないで。
Sub Shooting Shadow จะทำการใช้แส้ปาดศัตรู ถ้าใส่ทิศทางไปทางซ้ายหรือขวา Shadow จะหมุนตัวใช้แส้ปาดตามทิศทางที่เรากดไป ซึ่งการใช้แส้ปาดโดยใส่ทิศทาง ขาของ Shadow จะไม่ตายก็จริง แต่ระยะก็จะสั้นกว่าการกด Sub Shooting แบบปกติ หากเรากด Sub Shooting โดนศัตรู และกดปุ่ม Main Melee ต่อ Shadow จะทำการวาร์ปไปด้านหลัง และทำการฟันจบ combo
抵抗はやめて。もう終わりね。
ในส่วนของฟัน Main Melee หรือปุ่มฟัน Shadow จะทำการฟันศัตรูก่อนจะส่งศัตรูขึ้นฟ้า และเสกเหล่า dummy ของเธอมาฟันช่วย ข้างฟัน Shadow จะควง dagger ของเธอและฟาดฟันใส่ศัตรู หน้าฟัน Shadow จะทำการใช้ dagger ฟันศัตรูหนึ่งที หากผู้เล่นกดปุ่มฟันต่อทันทีหลังจากที่ฟันครั้งแรกไป Shadow จะใช้ dagger แทงศัตรูอีกครั้ง การโจมตีโดยใช้ dagger ฟันครั้งที่ 2 นั้น นับว่าเป็น tracking ใหม่ เพราะงั้นหากศัตรูกด step หลบท่าฟันของ Shadow ครั้งแรกไปจำเป็นที่จะต้องกดหลบการฟันครั้งที่ 2 ของหน้าฟันต่อด้วย หลังฟัน Shadow จะทำการปา dagger ใส่ศัตรู หากศัตรูโดน dagger ที่ปาไป จะทำให้ศัตรูนั้นติดสถานะช็อต เปิดโอกาสให้ผู้เล่นทำ damage เพิ่มเติมได้ และนอกจากสถานะช็อตที่ได้รับจากการโดน dagger ที่ปาไป ยังทำให้ศัตรูนั้นติด mark หรือมีตัวอักษรจีนปรากฏขึ้น ซึ่งถ้าหากขึ้น mark แบบนั้น ผู้เล่นสามารถกดปุ่ม Sub Melee เพื่อทำการวาร์ปไปที่จุด mark อยู่ได้นั่นเอง นอกจากนั้นหลังจากที่เราวาร์ปไปยังเป็นการทิ้ง dummy ของตัวเองไว้ในจุดที่ตัวเองทำการวาร์ปไปด้วย ฟันให้โดนและต่อด้วยกดยิง Shadow จะทำการฟันศัตรูพร้อมส่งขึ้นฟ้า และปา dagger ให้ช็อตก่อนจะวาร์ปไปด้านหลังและฟันต่อ
私はここよ。
ฟันให้โดนต่อด้วยกด Sub Melee หลังจากฟัน Shadow จะเสก dummy ของเธอมาฟันรอบๆ และทำการปล่อย dummy ของเธอหนึ่งตัวค้างไว้ Sub Melee Shadow จะทำการพุ่งใส่ศัตรูตามทิศทางที่เราใส่ไป พร้อมทิ้ง dummy ไว้หนึ่งตัวทุกครั้งที่เรากด Sub Melee หากไม่ใส่ทิศทาง Shadow จะทำการพุ่งไปบนฟ้า
に溶け込む。
และถ้าหากอยู่บนฟ้า และเรากดด้านหลัง Sub Melee Shadow จะไม่พุ่งไปข้างหลัง แต่จะพุ่งลงพื้นแทน
影となれ。
และหากเรากด Sub Melee และกดปุ่มยิงต่อ Shadow จะทำการปา dagger ที่สามารถระเบิดได้ ซึ่งหากกด Sub Melee แบบไม่ใส่ทิศทางเพื่อพุ่งไปบนฟ้า และกดยิงต่อ Shadow จะทำการปา dagger ที่สามารถระเบิดได้เป็นจำนวน 3 อัน แต่ถ้าใส่ทิศทาง Shadow จะปา dagger ที่สามารถระเบิดได้เพียงแค่อันเดียวเท่านั้น ในส่วนของ dummy ที่เราเสกไปนั้น พวกมันจะช่วยเราโจมตีอีกด้วย หากเรากดโจมตี มันจะเข้าไปฟัน แต่หากเรากดปุ่มยิง มันจะทำการปา dagger ใส่
動かないで。止まりなさい。動かないで。
แต่ถึงอย่างนั้นเราสามารถเสก dummy ออกมาได้แค่ตัวเดียวเท่านั้น ถ้ากด Sub Melee ต่อ dummy ที่เราเสกมาก่อนหน้านั้นก็จะหายไปทันที หรือก็คือผู้เล่นไม่สามารถเสก dummy ออกมาได้มากกว่า1ตัวนั่นเอง และนอกจากนั้นพวกมันยังมีระยะเวลาในการอยู่อีกด้วย Sub Melee ของ Shadow นั้นยังสามารถทำหน้าที่ตัด tracking ได้อีกด้วย ในส่วน Burst Skill หรือ อัลติ Shadow จะทำการเข้ามาในมิติ และพุ่งโจมตีใส่ศัตรูอย่างรวดเร็ว สร้าง damage ให้กับศัตรูเป็นจำนวนมาก นับว่าเป็น ulti ตัวหนึ่งที่สร้าง damage ได้อย่างรุนแรง และยังเป็น ulti หนึ่งที่ทำให้เพื่อนร่วมทีมของศัตรูช่วยเหลือเพื่อนที่กำลังโดน ulti นี้อย่างยากลำบาก มาพูดถึงส่วน tier กันเลยดีกว่านะครับ tier 1เนี่ยจะทำให้ dagger ที่ปาแล้วระเบิดได้เพิ่มขึ้นมาจาก 1 กลายเป็น 2 tier 2ตัว dummy จะปา dagger มากกว่าเดิม จากที่ tier 1จะปาแค่ 1 แต่ tier 2จะปา 3 อัน tier 3 Shadow จะได้ท่าฟันใหม่มา เป็นท่าที่หากคุณกดฟันต่อด้วย Sub Shooting Shadow จะทำการตรึงอีกฝ่ายด้วยโซ่ดาบ พร้อมกับโจมตีศัตรูด้วยความรุนแรงที่มันรุนแรงจริงๆนะฮะ damage เรียกได้ว่าแรงมาก แรงที่สุดในท่าฟันทุกท่าของ Shadow แล้วครับ Tier 4 จะทำให้ dummy ของ Shadow อยู่ได้นานมากขึ้น สุดท้าย tier 5 จะทำการปรับปรุง ulti ของ Shadow หรือก็คือ damage แรงขึ้นนั่นแหละ โดยจะแรงขึ้นก็ต่อเมื่อเลือดของ Shadow เหลือ 500 ลงไป ส่วน tier ไหนเล่นได้บ้าง จากประสบการณ์การเล่น Shadow จนเป็น main ของผม ต้องบอกเลยว่านี่เป็นตัวละครตัวหนึ่งเลยที่ tier 0ก็เล่นได้แล้ว ตัวมันเก่งอยู่แล้วโดยที่ไม่ต้องมี tier อะไรเพิ่มเติมเลยฮะ ส่วนแต่ละ tier ผมมีความคิดเห็นยังไง tier 1มันเป็นการเพิ่ม dagger ที่ระเบิดได้เป็น 2 อัน ก็คือทำให้สแปมได้มากขึ้นนั่นแหละฮะ คือไม่แย่เลยนะ แต่ก็ไม่ได้ถึงกับขั้นจำเป็นที่ต้องปลดมาขนาดนั้นฮะ ส่วน tier 2เนี่ยก็คือทำให้ตัว dummy ปา dagger ได้มากขึ้น จากที่ปกติจะปาแค่อันเดียว คราวนี้จะปา 3 อัน อันนี้ก็ไม่แย่ฮะ แต่สำหรับผมก็ยังไม่จำเป็นมากถึงขนาดนั้นนะส่วน tier 3 Shadow จะได้ท่าฟันใหม่มา อันนี้น่าสนใจฮะ เพราะเป็นท่าหนึ่งที่ทำ damage ได้รุนแรงในระยะเวลาอันสั้น โดนทีนึง damage นี่800 กว่าเลยนะ ถ้ามีงบเปิดจะเอาขั้น 3 ก็ลุยเลยครับ ไม่แย่เลย Tier 4 อันนี้ก็น่าสนใจเช่นกัน จะทำให้ dummy อยู่ได้นานขึ้นในระดับหนึ่ง ซึ่งถ้าไม่ปลดเลย dummy จะหายไปเร็วมาก อันนี้รู้สึกว่าอยู่นานเลยทีเดียว ถ้ามีงบเปิดก็เปิดได้เลยครับ ผมว่าคุ้มอยู่ ส่วน tier 5 อันนี้ผมว่าเป็น tier ที่น่าสนใจน้อยที่สุดแล้ว บางคนอาจจะมองว่าดีก็ได้ โดย tier นี้จะทำให้ damage ulti รุนแรงมากยิ่งขึ้น คือมันแรงระดับ damage 1,200 เกือบ 1,300 เลยนะครับ ถือว่าเยอะมาก แต่ว่าเหตุผลที่ผมบอกว่ามันน่าสนใจน้อยที่สุด ก็เป็นเพราะว่าเงื่อนไขของมันนี่แหละ ที่ต้องให้เลือดของ Shadow เหลือน้อยกว่า 500 คือเลือด 500 มันคือปางตายแล้วครับแล้วจังหวะที่ต้องใช้ ulti ทั้งที่เลือดเหลือแค่นั้น ผมว่ามันน้อยมากๆอ่ะ คือไม่ใช่ว่ามันทำไม่ได้ แต่ผมมองว่าสถานการณ์แบบนั้นมันเกิดขึ้นน้อยครับ tier 5สำหรับผม ผมมองว่าไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ คือเอางบที่จะเปิด tier นี้ไปเปิด tier ให้ตัวอื่นน่าจะยังดีสักกว่า จบแล้วสำหรับเรื่อง tier ผมจะสรุปเลยแล้วกัน Shadow ตัวละครสายฟันคอ3ระยะใกล้โคตาระ ข้อดีของ Shadow คือ นี่คือตัวละครสายฟันที่ดี บุกเก่ง และฟันเร็วโคตรๆไม่จำเป็นต้องปลด tier ก็สามารถเอาไปเล่นได้แล้ว เป็นตัวละครที่ถอยกลับมาตั้งหลักได้ดี ในขณะที่บุกอยู่ ส่วนข้อเสียนะครับ โอเค ทุกคนคงเดาได้ไม่ยาก เล่นยากครับ เป็นตัวละครตัวเดียวที่ไม่สามารถรักษาระดับความสูงได้เหมือนกับตัวละครอื่นๆ เพราะงั้นเวลาเจอศัตรูหนีไปบนฟ้าสูงๆ จะจับตัวยากมาก คือบังคับให้ตัวเองกระโดดจนกว่าจะถึงข้างบนน่ะ ต้องฝึกการเบรกให้ดี ต้องฝึกบริหาร boost ให้เป็น ไม่งั้น boost หมดได้ง่ายๆ ถือว่าเป็นตัวละครที่ไม่เหมาะกับมือใหม่ และยังต้องใช้ชั่วโมงบินสูงมาก แม้จะมี skill ที่หลากหลาย แต่ช่วยเพื่อนและเล่นแนวหลังลำบาก ของระยะไกลตัวมันมีแค่ dagger ฮะ ถ้าจะช่วยเพื่อนก็ต้องปาให้โดน แล้วมันไม่ได้โดนง่ายๆด้วย dagger ก็มีให้ปาแค่ 3 อัน dagger ระเบิดกับ dagger ที่ปาแล้วช็อตกระสุนมันก็น้อย ปาไม่โดนต้องรอ reload อีก มันไม่เหมือนตัวฟันคอ3ตัวอื่นที่แบบ อย่างน้อยอาวุธก็เป็นปืนยิงที่มีกระสุนหลายนัด มีของระยะไกลอย่างอื่นที่สแปมได้ Shadow ไม่ สมมติปาไม่โดนสักอันทำได้แค่พุ่งเข้าไปฟันอะแนวหลังก็เล่นไม่ได้ดีขนาดนั้น อาจจะเอาตัวรอดได้ดี แต่สแปมทำเกมนี่คือไม่ work เลย burst กับ core ที่แนะนำคือ Fighting ครับ burst อื่นผมไม่รู้แล้วว่าจะเอาไปใช้ประโยชน์ยังไง ส่วน tier ขั้นต่ำคือ0ครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับรีวิวตัวละคร Shadow ตัวต่อไปจะเป็นอะไรลองพิมพ์คอมเมนต์มาได้ครับ แต่หลักๆ ผมอยากรีวิวตัวที่ผมมีอยู่นะ เพราะผมอยากเอาไปลงสนามจริงก่อนแล้วค่อยมารีวิวอะแล้วก็ผมมีเพจด้วยนะครับ สามารถไปกดไลค์และติดตามกันได้ ยังไงก็รอติดตามชมได้ในคลิปหน้าครับ สวัสดีฮะ